อะระหะบาธัม มโนกัมมังสรณังคาตา ผู้มีปัญญาย่อมเข้าถึงมรรคัง
ก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันคืออย่างที่หนึ่ง ต้องการอยากจะมาเปลี่ยนคำว่าบุญกุศลที่มันถูกจำกัดเนี่ยให้มันเป็นบุญกุศลในฝ่ายของมหาจักรพรรดิ ถ้าเราจะทุกข์จะลำบากมันก็น่าจะลำบากอยู่ในอาณาจักรของมหาจักรพรรดิ อยู่ในอาณาจักรนั้นอยู่ในบุญกุศลของสิ่งเหล่านั้น เพื่อต้องการอยากจะเปลี่ยนภพภูมิมุมมองเนี่ยให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง ต้องการอยากจะเปลี่ยนจิตใจที่มันต่ำต้อยและจันทานและมันเสื่อมแล้วเสื่อมอีกเนี่ยมันไม่มีผู้นำใจใหญ่ขึ้นมาที่จะมาเปลี่ยนภพภูมิเราได้มาเลย เดี๋ยวเจอวรมันสามคนนี้จะเปลี่ยนให้
นามาพาทังสรณังวันทา ผู้มีปัญญาย่อมเข้าถึงนิพพาน
ช่วงนี้ ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์ ท่ามกลางบรรยากาศ และลานธรรมเล็กๆ ซึ่งอยู่บนแผ่นดินอาณาจักรศรีหนคร และก็เหล่าบรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมมาสักการะบูชา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ ได้มาสักการะบูชา เกศาธาตุ ของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ด้วยกัน เพราะว่าเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์นี้เนี่ย คือจะมีเฉพาะแต่ว่า ย่างกุ้ง หรือว่าชเวดากอง ของประเทศพม่า แต่ว่าถ้าในประเทศไทยแล้วเนี่ย เกศาของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์เนี่ยท่านเสด็จมาประทับอยู่ที่เมืองศรีหนครแห่งนี้ ในนามของพวกวรมัน และเหล่าลูกหลานขอมทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้มาสักการะบูชาได้มาเยี่ยมชม และมาร่วมกันสร้าง ก็ถือว่า เป็นรุ่นแรก ในยุคของพระพุทธเจ้าที่มีพระนามว่าพระสมณโคดม เป็นการก่อสร้าง และก็มีโอกาสได้ร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยรุ่นแรก ของขอมในยุคปัจจุบันที่กลับชาติมาเกิด เพื่อต้องการอยากจะฝากผลงานเหล่านี้เอาไว้ คู่กับแผ่นดินสยาม หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แผ่นดินมหาจักรพรรดิ เพราะตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วเนี่ย สมบัติอันล้ำค่า ที่อยู่คงทนกับฟ้าดินเนี่ย แม้แต่กาลเวลาก็ทำลายได้ยาก มันต้องกินเวลาหลายพันปีด้วยกันถึงจะ ทำให้หินแต่ละก้อนนี้เนี่ยบุบสลายลงไปได้ จนเป็นที่มาของสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เราจะเห็นได้ว่า พุทธศาสนาของเรานี้เนี่ย ในสมัยโบราณเนี่ย มีภิกษุสงฆ์จำนวนมาก ก็ได้ท่องเที่ยวจาริกไป ในนิคมต่างๆ เผยแพร่คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้รู้ซึ้งถึง คุณประโยชน์ ในการมาครั้งหนึ่งในรอบ 700,000 ปี ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัตถุมหาทานที่เกิดสร้างขึ้นรองรับ ในคำสอนก็ดีในคุณงามความก็ดีในบุญบารมีก็ดีเนี่ย แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ย ก็มีอยู่หลากหลายมากมายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น โบสถ์วิหารเจดีย์ หรือแม้แต่กระทั่งมหาปราสาท ก็เคยถูกสร้างมาแล้ว ในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 และชัยวรมันที่ 7 ส่วนการก่อสร้างในครานั้นเนี่ย ก็กินเวลาเนี่ยประมาณเป็นร้อยๆปีมาแล้ว ส่งผลทำให้ ความศรัทธาอันยิ่ง และบุญบารมีอันเปี่ยมล้นที่ฝากเอาไว้คู่กับแผ่นดินนั้นเนี่ย ถูกจารึกเป็นประวัติศาสตร์ ไม่ว่าใครจะไปเยี่ยมชมผลงานของบรมันเนี่ย เมื่อประมาณ 1,000 ปีเนี่ย เราก็สามารถคาดเดาและคาดคะเนได้ว่า มันต้องใช้ความอุตสาหะ และมันต้องใช้บุญบารมีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เพื่อจะส่งมอบ ความยิ่งใหญ่เหล่านี้เนี่ย เอาไว้ให้ กับแผ่นดินของพุทธศาสนา ก็ได้มีญาติโยมเนี่ยเดินทางมาถวายปัจจัยเงินทองนี่ แต่ละครั้งนี่ก็มากมาย ประสงค์ก็เป็นไปเพื่อต้องการอยากจะมอบ และอยากจะวาง สมบัติอันนี้เอาไว้เนี่ย ในฐานะของผู้เล่าเองเนี่ย เราก็ไม่ได้มีบุญวาสนามากมายถึงขนาดนั้นแต่ความประสงค์ ของชัยวรมันที่7อันเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งในชาติสุดท้ายของท่านนี้เนี่ย ท่านมีนามว่าพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแผ่นดินเนี่ยที่ญาติโยมได้มานั่งนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยได้มานั่งพูดคุยกันและได้มาเที่ยวเนี่ย มาชื่นชมสถานที่แห่งนี้เนี่ย เป็นแผ่นดินเกิดของพระเจ้าชัยวรมันที่7หรือ เป็นแผ่นดินของพระศรีอริยเมตไตร และสถานที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์เนี่ย ท่านนำเกศาธาตุเนี่ยมาประดิษฐานเอาไว้ เหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นแผ่นดินพุทธภูมิยังไงอย่างนั้น แต่ในสมัยโบราณเนี่ยบนสวงสวรรค์เนี่ยเขาจะเรียกว่าแผ่นดินมหาจักรพรรดิ ส่วนสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ หรือว่าแสดงปฐมเทศนาหรือว่าก็ปรงสังขาร หรือว่าประสูติ ถ้าบนสวงสวรรค์หรือว่าในโบราณกาลเนี่ยเขากล่าวไว้ว่าเป็นแผ่นดินพุทธภูมิ คือเป็นภูมิของพระพุทธเจ้า แต่ส่วนในกรณีอย่างนี้เนี่ยบนสวงสวรรค์เขาเรียกว่ามันเป็นภูมิของมหาจักรพรรดิ ทำไมเขาจึงต้องกล่าวว่าเป็นภูมิของมหาจักรพรรดิเนี่ย เพราะว่า ถ้าว่าเป็นภูมิของโพธิสัตว์ได้ไหมก็บอกว่าได้ แต่ว่าการมาของโพธิสัตว์นั้นเนี่ย จะมาแบบเรื่องราวมาแบบตำนาน และก็มาพร้อมกันกับข้าทาสบริวารจำนวนมาก และก็ทำการสักการะบูชา แผ่นดินนี้เนี่ยไอ้ที่ว่าเจริญรุ่งเรืองมาก่อน แล้วถ้านับย้อนไปเนี่ยหลายมาหลายเขาเรียกว่าหลายแสนปีหลายหมื่นปีมาแล้วเนี่ยนับจำนวนเนี่ย ของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่หนึ่งเนี่ย สถานที่ตรงนี้เจริญรุ่งเรืองมากและก็มีพวกปราสาทราชวังใหญ่โตมโหฬาร และก็เป็นที่คึกคักคึกครื้น แก่มนุษย์ชนทั้งหลายที่เดินขวักไขว่กันไปมาเนี่ย และก็พรั่งพร้อมไปด้วยศิลปะอันยิ่งใหญ่ จนคนทั้งหลายนั้นยากที่จะลืมเลือน ในครานั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานลงไปปั๊บ กาลเวลาก็ทำลายลงไป แต่สถานที่ตรงนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์ ให้เกศาของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่หนึ่งเนี่ยมาประดิษฐานเอาไว้ ส่วนบุคคลผู้จะนำมาบรรจุและว่ามาเป็นประธานเนี่ยในครานั้นเนี่ย ก็ไม่มีใครทราบได้ก็ไม่มีใครรู้ นะส่วนพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง เมื่อปรากฏเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาปั๊บเนี่ยเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าองค์ที่สองก็เสด็จลงมาอีก จนถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่สามและก็องค์ที่สี่ ส่วนญาติโยมที่มาเห็นในสถานที่แห่งนี้แล้วก็มีปราสาทเล็กปราสาทใหญ่เนี่ยปราสาทโตเนี่ย ในสถานที่ตรงนี้เนี่ย แท้ที่จริงแล้วในดินแดนตรงนี้เนี่ยในอีกมิติหนึ่งนี้เนี่ย มันคือดินแดนกายทิพย์ที่มีปราสาทราชวังใหญ่โตมโหฬาร คือหมายความว่า เวลาญาติโยมมาเข้ามาเนี่ยญาติโยมจะเห็นคำว่าปราสาทกำลังจะเกิดกำลังจะก่อตัวขึ้น หลังนั้นก็จะเริ่มก่อตัวหลังนี้ก็จะเริ่มก่อตัว แต่ทีนี้ในความเป็นจริงจริงๆแล้วเนี่ยในภาคทิพย์เนี่ย ในบริเวณโซนนี้ทั้งหมดน่ะมันจะมีแต่ปราสาทหิน มันเหมือนคล้ายๆคลับคาว่าพวกกายทิพย์เนี่ยเขาเนรมิต ให้สถานที่ตรงนี้เนี่ย เป็นที่ที่มีปราสาทหินเนี่ย และก็เป็นที่ที่มีเรื่องราวของเกศาพระพุทธเจ้าเนี่ย ทั้งสี่พระองค์นั้นเนี่ยอยู่อย่างนี้แหละตลอดกาล ปรากฏขึ้นมาว่าพอหลวงพ่อไปเห็นเรื่องราว และปราสาทแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ยถ้ามาพูดแล้วในชาตินี้เนี่ยเราสร้างไม่ได้ละ บุญบารมีเราน้อยเราไม่สามารถที่จะสร้างได้ ก็เลยเป็นเหตุทำให้การก่อสร้างในครั้งนี้เนี่ยจะประดิษฐ์ประดอย และก็ร้อยเรียงหินแต่ละก้อนแต่ละก้อนนี้เนี่ยต้องใช้เวลาถึง3ชั่วอายุคน เพื่อต้องการที่อยากจะเลียนแบบ นครทิพย์อยู่ในบริเวณโซนนี้ทั้งหมด แม้แต่อาคารอย่างนี้นั่งอย่างนี้และก็อาคารอย่างนั้นอย่างนั้นที่เราเห็นอยู่อย่างนี้เนี่ยต่อไปในการข้างหน้า ไม่วันใดวันหนึ่ง ก็จะถูกยกเลิกแล้วก็จะถูกเอาออกไปแล้วก็จะมีแต่ปราสาทเนี่ย เขาเรียกว่าวางซ้อนกันไป ต้นไม้บางต้นก็จะเอาออกป่าบางตัวก็จะเอาออก เพื่อต้องการอยากจะ เอาความจริงที่ซ่อนอยู่ในดินแดนมิติโลกทิพย์นั้นเนี่ย มาให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้จับได้ต้อง ได้สัมผัส ว่านี่คือสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ และก็อยู่คู่กันกับพุทธศาสนาเนี่ยจนถึง 5,000 ปี มันเป็นมรดกชิ้นเดียว ที่ต้องใช้การเวลาและก็ใช้งบประมาณและก็ใช้กลุ่มของวรมันเนี่ย มาสร้างถวายเป็นพุทธบูชา ก็เลยขออนุโมทนาสาธุกับบรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกล ที่นำปัจจัยเงินทองเนี่ยมามากมาย เพื่อประสงค์ต้องการอยากจะให้ความฝันอันยิ่งใหญ่ของชัยวรมันที่7หรือ ในนามจริงของท่านเนี่ย อีกประมาณ 700,000 ปีเนี่ยก็คือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย สำเร็จประโยชน์ อันนี้คือท่านเจตนาเอาไว้อย่างนี้ เมื่อคราประมาณ 1,000 ปีมาแล้วเนี่ยท่านก็เสด็จไปเยือน ท่านเสด็จไปเยือนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่านครวัดนครธม ท่านไปเสด็จไปเยือนเนี่ยเมืองอินทปัตนคร พอท่านเสด็จไปจุติในเมืองอินทปัตนครปรากฏขึ้นมาว่าเมืองอินทปัตนครนี้เนี่ย คือก่อนนั้นก็มีเจ้าเมืองเนี่ยทำการก่อสร้างปราสาทหินมาแล้วแต่มันยังใหญ่ไม่พอ มันยังใหญ่ไม่พอมันยังโตไม่พอ ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง การก่อสร้างปราสาทหินเนี่ยมันจะต้องใช้การเวลาต้องใช้งบประมาณใช้คนจำนวนมาก ปรากฏขึ้นมาว่าชัยวรมันที่7นั้นเนี่ยก็ได้ถือ กำเนิดสถานที่ตรงนี้ และก็ไปครองแผ่นดินนั้นเนี่ยยังเมืองอินทปัตนคร เลยเป็นเหตุทำให้อินทปัตนครเนี่ยได้บุญบารมีจากชัยวรมันที่7เนี่ยอย่างมากมายมหาศาล ทำให้เมืองอินทปัตนครนั้นเนี่ย ก็กลายมาเป็นปราสาทหิน อยู่ในยุคของชัยวรมันที่7เนี่ยก็มีบายน มีบายนมีตาพรหมมีพระขันมีบันเตียชมายและก็มีสระใหญ่ๆโตๆเนี่ยมากมายมหาศาล เป็นที่เชิดหน้าชูตาและเป็นความภาคภูมิใจ ของเมืองอินทปัตนคร ที่ได้มีพระโพธิสัตว์ในนามของชัยวรมันที่7นี้เนี่ย อุบัติขึ้นมาแล้วก็มาครองเมือง จนทำให้เมืองอินทปัตนครเนี่ยยิ่งใหญ่ไพศาล จนเป็นเหตุทำให้ติด1ใน4เขาเรียกว่า1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่โลกทั้งหลายควรจารึก การสร้างเนี่ยอย่างเอาจริงเอาจัง ที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ย เราก็ลองนึกลองจำลองมาไว้ว่า ถ้าสมมติว่าปราสาทเหล่านั้นเนี่ยอยู่ๆเนี่ยจะปรากฏขึ้นมาเนี่ยบนแผ่นดินแห่งนี้เนี่ย ถามว่า ในสายตาของทุกคนเนี่ยจะมีความสุขที่สุด เพราะว่าหนึ่ง เราไม่ได้เสียค่าเช่า เราไม่ได้เสียค่าเข้าชม ไม่มีใครมาเร่งเราไม่มีใครมาบีบเราไม่มีใครมาบอกว่าค่ำแล้วนะจะปิดประตูแล้วนะดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไม่ต้องไปดูหรอกเดินฉับๆเฉยๆไปนั่งรถเที่ยวๆไป คือถ้าเราไปดูในยุคนี้เนี่ยเราก็จะได้พบกับคำว่า ถูกจำกัดสิทธิหน้าที่ไม่ให้เรานั้นเนี่ยเกิดความสบายอกสบายใจ แต่การก่อสร้างในครั้งนี้เนี่ย ก็คือการจำลองเอาความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้แหละมาไว้บนแผ่นดินแห่งนี้ และก็ สร้างถวายเป็นพุทธบูชา ทีนี้บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาเห็น หลวงพ่อได้สนทนาก็ดีได้พูดก็ดีและได้นั่งคุยก็ดี และมีแนวทางของการสร้างก็ดี ในยุคนี้และในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้น ปราสาทหินใหญ่ๆในเมืองอินทปัตนครเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกว่ามันจะใหญ่โตมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราไม่เคยรู้หรอกว่า มันเป็นการเริ่มต้นมายังไงและใครมันเป็นคนที่ สร้างการเริ่มต้นสิ่งเหล่านี้มา ไม่มีใครที่จะพอรู้ได้ แต่พอแต่เรามาเกิดมาในยุคนี้เนี่ยเราได้เห็น ลูกหลานทุกคนได้เห็นหลวงพ่อได้บรรยายออกไปได้พูดได้คุย และได้เล่าเรื่องราวออกไปว่า สมบัติมหาจักรพรรดิไอ้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ในเมืองอินทปัตนครเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการก่อตัวเริ่มขึ้นจุดแรกจริงๆเนี่ย มันก็ลักษณะอย่างนี้นี่แหละ และประสงค์เป็นไปเพื่อประโยชน์อะไร เวลาญาติโยมเขาถามว่าประสงค์เป็นไปเพื่อประโยชน์อะไร ในไทยในฐานะที่หลวงพ่อเองเนี่ยได้รับนโยบายมาเนี่ย ก็เลยจะขออธิบายให้ฟังว่า ก้าวแรกจริงๆเนี่ยเขาจะว่ากันด้วยสองลักษณะด้วยกัน ลักษณะของพระโพธิสัตว์กับลักษณะของการสะสมบุญบารมี ถามว่าพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ยเขาสะสมบุญบารมีไหม หลวงพ่อขอการันตีได้เลยว่าพระโพธิสัตว์ไม่มีการสะสมบารมี ไม่มีการสะสม แต่จะมาเป็นหลักให้บุคคลผู้สะสมบารมีนั้นเนี่ยให้ถึงจุดหมายปลายทาง ให้ถึงจุดหมายปลายทางนั้นก็คือหมายความว่า คำว่าโพธิสัตว์หรือคำว่าวรมันเนี่ยสำเร็จประโยชน์ทานบารมีนั้นเนี่ย ในวันที่พระพุทธเจ้านั้นท่านตรัสพยากรณ์แล้ว พระพุทธเจ้าพยากรณ์ให้เป็นเอกตคะบ้างเป็นพระปัจเจกบ้างเป็นพระโพธิสัตว์บ้าง ถือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง ก็จะทำหน้าที่ในการอยู่ในโลกของความจริง แต่มันเป็นความจริงของโพธิสัตว์ มันเป็นความจริงที่ว่ามันยังไม่ถึงการบรรลุเป็นพุทธเจ้า เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาในโลกใบนี้ต้องกินเวลาถึง700,000 ปี 700,000 ปีถึงจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง เนี่ย700,000 ปีถึงจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทีนี้ในจังหวะชีวิตของพระโพธิสัตว์นี้เนี่ยที่รอการตรัสรู้นี่เนี่ยสัตว์โลกจำนวนมากเนี่ย สัตว์โลกจำนวนมากที่ท่องเที่ยวอยู่ในกามภพทั้งหลายนี้เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาจิตใจนั้นเนี่ยให้ถึงซึ่งเป้าหมายชีวิต ตามที่ว่าตนเองนั้นได้ตั้งปรารถนาเอาไว้ว่าใครจะปรารถนาเป็นอะไรเป็นอะไรแต่เป็นอะไรต่างๆในจำนวนคนร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนเนี่ยและก็หลายๆแสนคนเนี่ย แต่ละคนนี้เนี่ย เขาตั้งความปรารถนาอะไรไม่ทราบ ไม่มีใครจะรู้ได้ไม่มีใครพอที่จะไปคาดคะเนได้ว่าเธอคนนั้นยายคนนี้ และโยมคนนี้เนี่ยกำลังจะปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่มีใครจะรู้ใครได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสวรรค์ทรงอนุญาตเอาไว้ว่า สัตว์โลกจำนวนมาก กำลังจะหาที่ยืนกำลังจะหาบารมีอันยิ่งใหญ่ไปเพื่อประดับไว้ในจิตใจ จึงขอเรียนเชิญจึงขอเชิญ ให้กลับมาหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ให้กลับมาหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายนี้เนี่ย ได้มาเป็นหัวหลักได้มาเป็นหลักได้มาเป็นหัวหอกใหญ่เนี่ยถ้าพูดตามภาษาก็คือให้มาเป็นหลักใหญ่ ในการเพิ่มพูนบารมีให้กับหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่กำลังจะท่องเที่ยวหรือว่าสะสมทานบารมีนั้นเนี่ยให้ถึงรอบแห่งมหาบุญบารมี ทีนี้ด้วยอุปาณิสัยของโพธิสัตว์ ที่สะสมบุญทานบารมีเนี่ยมามากต่อมากแล้วเนี่ย มามากต่อมากแล้วเนี่ยไม่มีอะไรพอที่จะไป คิดได้นอกเสียจากว่าคิดตามบารมีที่ตนเองได้สะสมเอาไว้ นะ คิดอย่างที่ว่า นิสัยของตนเองได้สะสมบารมีเอาไว้ก็เลยเป็นเหตุทำให้ เมืองอินทปัตนครถูกสร้างขึ้นมา ประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะให้สัตว์โลกทั้งหลาย ได้สะสมบารมีอันยิ่งใหญ่นี้เนี่ยให้มันไพบูลย์เนี่ยยิ่งยิ่งขึ้น ประสงค์ก็เพื่อต้องการจะไม่ทุกข์ในโลกหน้าในวันข้างหน้า ถามว่าการท่องเที่ยวเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้เนี่ย ดูจริงๆแล้วเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่ามันเป็นทุกข์เกิดแล้วมันเป็นทุกข์ เกิดแล้วมันมีแต่อุปสรรคเกิดแล้วมันมีแต่ทุกข์ แต่ทุกข์จริงๆนี้เนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ย แบ่งประเภทออกหลายประการด้วยกัน ทุกข์ของพระยสกุลบุตรก็อีกอย่างหนึ่งทุกข์ของพระอานนท์ก็อีกอย่างหนึ่ง ทุกข์ของพระ ที่ ทุกข์ของพระ เขาเรียกว่าญาติของพระพุทธเจ้าก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่งนะแต่มันไม่ได้ทุกข์เพราะความลำบาก แต่มันไม่ได้ทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้ทุกข์เพราะว่ามันความยากจน มันไม่ได้ทุกข์ว่าเพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยแต่มันทุกข์ในลักษณะของคนมีบุญ แต่ทุกข์แบบคนแบบว่าทุกข์แบบคนมีบาปมีกรรมเนี่ยมันก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่ง มันก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่ง มันก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่ง ทุกข์ของคนมีบาปมีกรรมเนี่ยเขาไม่ทุกข์ว่าเขาจะเข้านิพพานหรือไม่เขาไม่เข้านิพพานเนี่ยเขาไม่สนใจ เขาคิดแต่เพียงว่าวันนี้เวลานี้เช้านี้เนี่ยเขาจะกินอะไร ครอบครัวเขาจะมีความสุขหรือไม่ เขาจะมีขนมนมเนยเนี่ยให้ลูกเขาติดไม้ติดมือไปอวดเพื่อนเนี่ยได้หรือไม่เขาจะทุกข์แค่นี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นความทุกข์ของคนมีกรรมมีเวร แต่ทุกข์ของพระยสกุลบุตรทุกข์ของญาติพี่น้องของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทุกข์อย่างนี้ เขาทุกข์แต่เพียงว่า ทำไมชีวิตเนี่ยมันไม่เป็นอิสระ เนี่ยทำไมชีวิตมันไม่เป็นอิสระ คือเห็นยังไงเห็นมาแต่น้อยยังไงตอนใหญ่ก็เห็นอย่างนั้น ปราสาทราชวังใหญ่โตยังไงก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้เลย อันนี้มันเป็นทุกข์ของคนมีบุญ มันเป็นทุกข์ของคนมีบุญ แต่พอจะมาพูดเรื่องนี้แล้ว แต่พอมาพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราก็อดคิดไม่ได้ว่าการก่อสร้างปราสาทหินเนี่ยในยุคของวรมันนี้เนี่ย มันเป็นการทำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยของคำว่าทุกสองอย่างนี้เนี่ยว่ามันจะอยู่ในความทุกข์ระดับใด ถ้าทุกข์แบบลำบากลำบนยาจกขอทานหาเช้ากินค่ำไปนอนข้างสะพานลอยบ้างศาลาวัดบ้างไปคุ้ยเขี่ยอาหาร อยู่ตามถังขยะบ้างผมเผ้ารุงรังหนวดเคราก็ไม่โกนบ้าง ถามว่าทุกข์อย่างนั้นเนี่ยมันก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่ง แต่ทุกข์ แต่ทุกข์ที่ว่าตระกูลวรมันเนี่ยกำลังจะพัฒนาคำว่า ชีวิตของสัตว์โลกเนี่ย ให้ไปสู่ขบวนการสัตว์โลกที่มีบุญกุศล ถ้ามันจะทุกข์ก็ทุกข์อย่างพระอานนท์ไป แต่ถ้ามันจะทุกข์ก็ทุกข์อย่าง นางวิสาขานางสุชาดาไปทุกข์ มันจะทุกข์ในลักษณะของคนมีเงินเขาทุกข์ แต่มันก็ทุกข์เหมือนกันแหละแต่มันจะทุกข์กันคนละอารมณ์ทุกข์กันคนละสภาวะ เลยเป็นเหตุทำให้ตระกูลวรมันนี้เนี่ย ต่างก็เลยยกบุคลาธิฐาน เอาคำว่ามหาบุญมหาทานบารมีเนี่ยตั้งเอาไว้เป็นเจตนาก่อน ต่อจากนั้นก็ชักชวนบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ให้รับรู้ถึงเนื้อหาสาระ ของผลบุญผลทานผลบารมีเนี่ยที่กำลังจะก่อตัวขึ้นในจิตใจของท่านผู้เจริญทั้งหลาย ว่าการมาสร้างก็ดีการได้ทำการสักการะก็ดีการมากราบไหว้ก็ดีการมาสร้างก็ดีในครานี้เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนความทุกข์จากยาจก เข้าไปสู่ความทุกข์ของเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือเขาเรียกว่าราชาทุกข์กัน ราชาทุกข์อีกอย่างหนึ่งไอ้ยาจกทุกข์อีกอย่างหนึ่งไอ้ชม